ไทยเที่ยวไทย คนไทยเที่ยวไทยสุขสันต์หัวใจเรารื่นชื่นบาน รักมันสมานกลมเกลียว ท่องเที่ยวรอบรู้ ฟื้นฟูเศรษฐกิจไทย
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ นี่คืออินทผลัมสายพันธุ์เด็ดนะครับจากประเทศอินเดีย วี สามสิบสอง เป็นต้นสายพันธุ์ของเขาอยู่ที่ประเทศอินเดียลูกใหญ่ๆนะอาจารย์วิทูลตระเวนไปหามาสายพันธุ์นี้นะครับหลายปีแล้ว หกเจ็ด ปีนู่นแหละนำเข้ามานะครับมาปลูกในประเทศไทยของเราแล้วก็ได้ผลนี่ฮะโชว์ผลกันอย่างนี้นะครับให้คุณผู้ชมสังเกตนะครับลูกใหญ่ๆ วี สามสิบสอง นะครับนี่คือสายพันธุ์อินทผลัมแดงจากจากอินเดียน่ะผลสดของเขาหวานฉ่ำกรอบอร่อยมากๆนั่นแหละท่านผู้ชมนะครับนี่คือจากอินเดียให้ท่านได้เห็นนะต้นสายพันธุ์อย่างนี้อาจารย์วิทูลไปเสาะแสวงหามานะครับนี่นี่นี่คนนี้แหละคนนี้แหละอ่าคนนี้แหละอาจารย์วิทูล ผู้ที่ไป ตระเวนแล้วก็นำเอาสายพันธุ์นี้เข้ามาในประเทศไทยไปปลูกกันนะครับได้ผลดีมากท่านผู้ชมและนี่ท่านผู้ชม นะครับอยู่ที่ จังหวัด
นี่ท่านผู้ชมครับ
ลำปางนะครับ
เอา โอ้โห ได้เห็นแบบนี้มันมันมันมีความสุขอะชื่นใจอะ เนี่ยลูกใหญ่อย่างนี้ นะ แล้วใครที่มาสวนลุงอีต้องถามหานะ
แล้วนี่วันที่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เปิดตัวให้หลายๆคนไปชิมกันบางคนก็ไม่สะดวกเดินทางไปเพราะว่าสถานการณ์โควิดเอออ่านะครับเราก็นำเอาภาพมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันว่าลูกเขาใหญ่ขนาดไหนรสชาติเป็นอย่างไรนะเสียดายบางท่านที่ไม่ได้ไปก็ไม่ได้รู้รสชาติแต่คนที่ไปก็ได้ชิมรสชาตินี่นี่นี่สีของเขา ดูสีดูลูกเขาท่านผู้ชมอันนี้เป็นเป็นพญาผลของเขานะฮะนะในหนึ่งจันทร์เขาจะมีผลใหญ่ที่สุดอยู่ผลหนึ่งนะท่านผู้ชมให้เห็นกันแบบนี้นะดูสิฮะลูกใหญ่นะท่านผู้ชมสีสันเนี่ยสดใสมาก วี สามสิบสอง ท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศของการชิมกัน
เออ
ใหญ่จนหนึ่งครับ
นี่ท่านผู้ชม โอ้โหลูกใหญ่แท้ๆใหญ่จริงๆนะท่านผู้ชมครับ
นี่ใหญ่มากครับ
ใหญ่มากใหญ่มาก
นี่ครับ
แล้วก็เขามีพญา
เหมือนกับพญาปลวกอะไรเนี่ย
เออ
ครับเป็นนางพญา
แต่ละจานเป็นอย่างนั้นหมดท่านผู้ชม
เป็นราชา
นี่ฮะท่านผู้ชมครับ นี่นะ โอ้โหลูกใหญ่ท่านผู้ชม วีสามสิบสอง
น่าจะเป็นนางพญานะครับ
อือฮึ
เป็นตัวเมีย
ชมครับหน้าที่แห่งความระทึกใจ
เอาอย่างนี้ดีกว่า
ที่ท่านสุภาพสตรีซึ่งเป็นหน่วยกล้าตาย
เอาเลยเอาเลยล้างล้างนี่
นี่อ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวล้างน้ำก่อนนะ
ค่ะ
นี่ครับท่านผู้ชมครับลูกใหญ่ๆลูก
ต่อไปเชิญ
มัน
ใหญ่
สวยมากจนไม่อยากจะ
น้องเชิญเลยมาเลือกมา
ๆแน่
ไม่อยากจะกินเลย
เม็ดหนึ่งกิน
สวยมากจนไม่อยากกินอ่ะหันมาทางนี้คุณไก่
ค่ะ
อ่ะทุกท่านเป็นสักขีพยาน
ครับผม
เดี๋ยวรถพยาบาลพร้อมยัง
โอเคโควิดมาทันทีนั่นดองโก้เลย
เออ โอ้โหเนื้อ
เคี้ยว
อืม
รสชาติเป็นไง
หวานมากเลยอ่ะ
นั่นที่
ฮะ
อืม
นะ
รสชาติเป็นไงมีฝาดบ่
ไม่มีเลยค่ะหวานมาก
แต่หน้าคนชิมหวานกว่านะ
อ่า
ๆเออเขินเลย
อ่าอ่า
ไม่เคยไม่เคยไม่เคยชม
อ่านี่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 
สวยสวยมาก
เอาที่เม็ดมันจับๆมันแก่ๆนะครับนะ
สวยมากสวยมาก เดินทางมาไกลเพื่อมาสิ่งนี้
อันนั้นไงกันเนี่ย
อ่าบรรจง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 เด็ดบรรจงเด็ด
เม็ดสองร้อยถูกไปกันเนาะขึ้นถูกไป
บรรจงเด็ดบรรจงเด็ดลูกใหญ่ๆลูกใหญ่อ่ะล้างก่อนพี่สมบัติ ล้างก่อนครับ
นี่นะ
ฟังเสียง
โอ้
เฟิงเฟิงพอเรียกว่าทหารแล้วมันใจขึ้นนะเนาะ
น่าภูมิใจนะอ่ะ
ใจขึ้นแต่
เป็นไง
เห็นแล้วเห็นเห็นไอ้นี่เราแบบ
ผมอายครับ ไม่อยากจะคุยให้ใครฟังครับ
อะไรแล้ว
ว่า มันหวานนุ่มลึกมาก เดี๋ยวผมจะให้ดูเม็ดนะครับ
เคี้ยวเคี้ยวมีความรู้สึกยังไงคะเคี้ยวแล้วรู้สึกนุ่มไหมคะ
ดูครับ มันหวาน
กรอบ
จะบอกว่า
กรอบนอกนุ่มใน
ถ้าเทียบกับฮัตเซอรี่
อืม
เทียบกับอัมเอสดาฮาน
อืม
ตัวนี้แหลมกว่า มันมันหวานเข้าไปในในคอเลยครับ
ส่วนนี้ท่านผู้ชมที่เคารพครับนี่คือต้นอินทผลัมสายพันธุ์ วี สามสิบสอง เพาะกันไว้อายุก็ สิบห้าสิบหก เดือนแล้วนะเนี่ยนะครับงดงามสวยงามบำรุงกันไปต้นโตต้นใหญ่ ส่งตรวจเพศนะครับที่ห้องปฏิบัติการนะสถาบันที่เขาโด่งดังในเรื่องนี้แล้วก็ได้ผลออกมาเป็นต้นตัวผู้ต้นตัวเมีย จัดส่งให้ท่านตามที่ท่านได้สั่งจองกันเข้าไว้นะครับนะก็กราบขอบพระคุณที่ได้กรุณาให้การสนับสนุนนะครับเห็นต้นสวยๆงามๆก็บอกเอาเอาเอานะท่านละต้นสองต้นกันบ้าง บางท่านก็เอาห้าต้นหกต้นอะไรพวกนี้ไปนะท่านผู้ชมนะก็ได้ครบตามจำนวนนะครับแต่ปรากฏว่ามีบางท่านชอบใจสั่งเพิ่มเติมเข้ามาอีกท่านผู้ชม จำนวนมากหลายต้นนะเอาว่าหลายต้นนะครับอ่านะฮะรุ่นที่ตรวจเพศออกมาเนี่ย ไม่พอท่านผู้ชมครับนะไม่พอนะก็กราบขอบพระคุณท่านนะครับนะท่านที่สั่งกันเข้ามาสิบต้นอะไรประมาณนี้ฮะมีมีมีไม่พอแล้วตอนนี้ไม่พอผมรอผลการตรวจเพศ อีกรอบหนึ่งท่านผู้ชม นะและก็รอบนี้ที่ส่งไปเนี่ยก็ เป็นต้นที่สวยๆเนี่ยแบบนี้รุ่นนี้เลยท่านผู้ชมรุ่นนี้เลยล่ะ รุ่นเดียวกันนี่แหละต้นสวยๆงามๆแต่ว่าจำนวนต้นมีไม่มากท่านผู้ชมนะ จำนวนต้นมีไม่มากส่งไปเนี่ยก็ผลตรวจออกมาก็น่าจะอยู่ที่หลักสิบนะท่านผู้ชม ไม่น่าจะถึงยี่สิบต้นนะนะ นะครับฉะนั้นท่านที่จองกันไว้ก็จะขออนุญาต จัดการนะครับส่งให้กับท่านที่จองกันไว้ก่อนนะสำรองไว้สำหรับท่านที่สนใจอยากจะได้เนี่ยก็ก็บอกกันไว้ก็ได้นะครับแต่ว่ายังไม่รับจองนะฮะบอกบอกกันไว้ว่าเอออยากจะได้อย่างนู้นอย่างนี้ก็ว่ากันไปซึ่งผมยังไม่รู้ว่า จำนวนนะฮะจำนวนเพศเมียที่ส่งตรวจมาเนี่ยจะเป็นจำนวนเท่าไหร่ท่านผู้ชมนะฮะ ผมยังไม่รู้ว่าเป็นจำนวนเท่าไหร่นะครับขออนุญาตให้การจัดส่งให้กับท่านที่ได้กรุณาสั่งจองโอนเงินโอนทองกันมาเรียบร้อย นะครับให้ผมได้สั่งส่งสั่งส่งให้ท่าน <laughs> ส่งให้ท่านไปนะตามนั้นนะครับให้ครบถ้วนกันส่วนถ้าเหลือออกมาเล็กๆน้อยๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะได้ส่งข่าวคราวท่านที่ได้ ฝากข้อความกับผมไว้นะว่าอยากจะได้เพิ่มเติมอะไรยังไงเอาตามนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะนะครับเราก็จะได้ดูแลกันนะครับดูแลกันไปแบบนี้ต้นสวยท่านผู้ชมฮะต้นสวยส่วนต้นตัวผู้เต็มเลย <laughs> ตอนนี้หลายสิบต้นท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ <laughs> เอาว่า รุ่นที่ ส่งตรวจเพศมา หมดเรียบร้อยแล้วครับท่านนะครับแล้วก็ไม่พอจำนวน ท่านที่สั่งด้วย ผมมีรุ่นต่อไปอีกเล็กน้อยแต่ก็ ท่านที่สนใจก็โทรศัพท์นะ จองได้ยังไม่ต้องจ่ายสตังค์เพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันจะเหลือกี่ต้นนะครับผม เพราะว่าท่านที่สั่งผมมาไว้เนี่ยตอนนี้ไม่ครบจำนวนผมรอรุ่นที่จะส่งตรวจเพศไม่ใช่จะส่งไปแล้วรอผลของ การตรวจ ดี เอ็น เอ ออกมานะครับครบจำนวนแล้วส่วนเหลือ ท่านที่สนใจใหม่ถึงจะได้ไป แต่ถ้าว่าก็มีอีกรุ่นหนึ่งนะผู้ชม เนี่ย รุ่นกระเปียก รุ่นแคละรุ่นแกลนรุ่นไม่สมบูรณ์นะรุ่นนี้เนี่ยที่ผมยังไม่ได้ส่งตรวจเพศนะท่านผู้ชมนะ ยังไม่ได้ส่งตรวจ อ่า ดี เอ็น เอ คือไม่งามนะผู้ชมครับดูทรงต้นดิฮะ <laughs> นะ รุ่นเดียวกันเขางามหมดแล้วเนี่ยแค่แกนอย่างนี้นะผู้ชมฮะไม่งามนี่นะท่านผู้ชมนะเห็นไหมฮะ ต้นไม่งามต้นไม่งามไม่งามไม่งาม <laughs> แค่แกลนเลยนะผู้ชมนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็เลย นำมารวบรวมกันนะได้สักประมาณ สี่สิบห้าสิบ ต้นแหละตรงนี้ นะครับดำเนินการอย่างนี้นะผู้ชมเอาดินเอาอะไรออกใหม่นะเปลี่ยนดินเลย เปลี่ยนดิน นะครับนี่นี่นี่ดินที่ได้มานี่นี่ คนรู้จักคนรู้จักกันเขาทำดิน ผมเอาสูตรของเขามาเอาลองดูสิ นี่ นี่ท่านผู้ชม เอาดินบ้านนักข่าวนี่แหละท่านผู้ชมนะ นี่เอาดินบ้านนักข่าวนี่นะ เดี๋ยวถ้าได้ผลดียังไงเบอร์โทรค่อยให้ไปตอนนี้ไม่ต้องบอกเบอร์โทร บินบ้านดินบ้านนักข่าวเอามาใส่แทนนะครับนี่ตอนนี้ผมเอาดินออกหมดแล้วเห็นไหม ผมเอาดินออกหมดแล้วนี่เอาดินออกเลย ดินเก่าเอาออกเอาออก นะ นะครับดินเก่าเอาออกนี่ต้นแคะแคะนะ นะ ไม่งาม <laughs> ในขณะเดียวกันเนี่ยผมก็จะต้องมีสูตรของผมปกติ ไคโตซานชนิดเม็ดนี่ เดี๋ยวผมก็จะใส่นะ ใส่ไคโตซานชนิดเม็ดนะครับท่าน อืม เอาลงรองเล็กๆน้อยๆไม่เยอะไม่เยอะนี่ท่านผู้ชมเห็นไหม คือให้เห็นว่าไม่งามเลยนี่ฮะ แต่ผมก็จะส่งตรวจเพศนะท่านผู้ชมนะแต่ว่ายังไม่ขายอ่ะ จะส่งตรวจเพศไปอยากให้รู้ว่าตัวผู้ตัวเมีย นะเป็นไฉนอย่างไร นะครับจะส่งตรวจเพศนะครับนี่ ไคโตซานใส่ไปเล็กน้อยช่วงเวลานี้ นะอันนี้ก็จะใส่ ใส่ไคโตซาน ลองก้นไป นะใส่ไป นะครับเดี๋ยวมาดูผลด้วยกันนะท่านผู้ชมนะไอ้นี่ วี สามสิบสอง แดงอินเดียจัมโบ้ลูกใหญ่ๆแดงๆหวานกรอบนะครับแต่ว่าไม่งาม <laughs> โอ้ยแค่กัน <laughs> ผมจะเลี้ยงผมจะเลี้ยงนะ ผมจะเลี้ยงว่า มันจะได้เรื่องไหมนี่เห็นไหมฮะแต่ส่วนใบที่เขาแตกขึ้นมาก็มี นะครับใบแตกมาก็มีฉะนั้นผมเอาดินเก่าออกนะครับ ผมจะใส่ดินบ้านนักข่าวแทนนะแล้วก็ใส่ไคโตซาน เลี้ยงไปรวมไปถึงว่าก็จะใส่ไมคู่ นะครับเลี้ยงดูกันไปด้วยขณะเดียวกันก็จะส่งตัวเพศไปให้ได้รู้ตัวผู้ตัวเมียนะ อนาคตต้นมันใหญ่โตยังไงค่อยว่ากันนะครับต้นใหญ่โตสมบูรณ์ยังไงค่อยว่ากันแต่ต้นนี้แค่แกนอย่างนี้ไม่เอาไม่ขาย นะครับขอเลี้ยงขอเลี้ยงขอเลี้ยงเองนะท่านผู้ชมนะนี่ฮะ <laughs> น่าเกลียดแท้ๆ <laughs> ดูเดี๋ยวนะท่านผู้ชมนะไม่งามไม่งาม นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตฟื้นฟู นะครับทำให้ดูที่ว่าจะได้เรื่องไหมฝีมือวิเชียร <laughs> เออนะครับอ่าท่านผู้ชมนะอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตดำเนินการของผมต่อไป นะ อ่า <laughs> พอจะได้เรื่องไหมท่านผู้ชม <laughs> เออ นะ ตัดใบแห้งใบอะไรทิ้งซะ นะครับแล้วก็ ใส่ดินใส่ปุ๋ยให้น้ำไปนะ เดี๋ยวรอดูผลนะหนึ่งสัปดาห์เป็นยังไง นะครับแต่ระหว่างนี้เดี๋ยวผมก็จะ ส่งตรวจเพศไปนะครับพลางๆ ส่งตรวจเพศไปพลางๆก่อนนะว่าจะเป็นตัวผู้ตัวเมียสักเท่าไหร่ แต่แต่ท่านผู้ชมไม่ต้องจองอะรุ่นนี้นะ <laughs> ยังไม่ต้องจองยังไม่ขาย เอออยากจะรู้เพศเป็นยังไงเดี๋ยวจะเลี้ยงก่อน นะครับจะเลี้ยงดูก่อนว่าให้โตแค่ไหน อัดสูตรแล้วก็มีดินบ้านนักข่าวเข้ามาด้วยอย่างเงี้ยลองดูซิลองดูเป็นไงบ้าง นะครับเนี่ยฮะ เพื่อนรุ่นเดียวเขาเนี่ยโตเป็นหนุ่มเป็นสาวไปหมดแล้ว <laughs> โตใหญ่แล้ว นี่แค่แกลนเลย ผมก็เลยเอาดินเก่าทิ้งซะนะท่านผู้ชม เอาดินเก่าทิ้งเอาดินใหม่ใส่นะ แล้วก็รองด้วยไคโตซานให้น้ำผมจะให้น้ำให้ปุ๋ยดูแลแบบนี้เนี่ย นะครับจัดพื้นที่เป็นวงกลมให้สปริงเกอร์ <laughs> นะ เอออ่าจะดูจะดูลุ้นด้วยกันนะผู้ชม <laughs> ลุ้นด้วยกันลุ้นด้วยกัน ว่าจะเดินเรื่องไหมนะท่านผู้ชมนะเออ ไหนๆก็หมดแล้วนี่ทำไงได้ <laughs> ไหนๆก็หมดแล้วนะท่านกรุณาได้สั่งจองสั่งซื้อกันนะครับหมดเรียบร้อย ต่อไปนี้ก็เลี้ยงดูกันไปเดี๋ยวมีสายพันธุ์อื่นมายังไงก็จะ กราบเรียนให้ท่านได้รับรู้รับทราบกันไปนะอืม ของไม่ดีวิเชียรไม่บอกหรอก แล้วที่สำคัญของดีที่บอกไปวิเชียรต้องปลูกด้วยไงเอาไว้ เอาไว้ขายเอาไว้ทำการค้า เอาไว้ทำการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับไม่นานจะเกิดขึ้นทุกท่านก็ จะประสบความสำเร็จด้วยกันไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงท่านผู้ชมนะ นี่ฮะ ต้นเล็กนะยังไม่สวยยังไม่สวย แต่เดี๋ยวจะส่งไปตรวจเพศก่อน <laughs> ให้ได้รู้ตัวผู้ตัวเมีย นะครับท่านผู้ชมครับเอานะฮะให้ดูให้ดูรายงานให้ทราบณวันนี้ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะจ๊ะนะครับท่านผู้ชมนะ รายงานรายงานให้รับทราบกันก่อน ว่าต้นเล็กๆแบบนี้อาทิตย์หนึ่งเป็นยังไงเดือนหนึ่งเป็นยังไงนะเดี๋ยวว่ากันไป
เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดี เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดีเส้นทางก็ไม่ไกลเอ้ยเส้นทางก็ไม่ไกลสะดวกสบายไปสุพรรณบุรี
ชวนน้องเที่ยวสุพรรณกันไหม ที่เที่ยวหลากหลายมากมายของดี ฟังเพลงคลื่นเครงเฮฮาฝีปากเก่งกล้าเกี่ยวพาราสี ลำตัดเพลงเรือกลองยาวอีแซวเกี่ยวข้าวเจรจาพาที ศิลปินยอดนิยมโด่งดัง ศิลปินยอดนิยมโด่งดังสุพรรณเมืองสร้างนักร้องนักดนตรี
เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดี